นี่เป็นสวนอีกสวนหนึ่งครับ เป็นองุ่นกิมซอนเหมือนกันครับ สวนนี้ เป็นสวนองุ่นกิมซอน องุ่นนี้ปลูกง่ายทนต่อสภาพอากาศ ปลูกกลางแจ้งได้สบายสบายไม่ต้องทำโรงเรือน สองต้นนี่ครับ อีกต้นหนึ่งยังไม่ได้ทำโรงเรือนให้ เราจะทำโรงเรือนไปข้างหน้านู้นนะครับ นี่เขาเลื้อยมาหากันแล้ว อีกหน่อยเราก็จะเอายอดเข้าไปทางนู้นทำโรงเรือนก่อน ก็มีองุ่นป่านะครับ องุ่นโตป่า เอาไว้ชำ ติด เสียบตอเสียบยอดเสียบตานะครับ มีอยู่สามต้นนู่นสุดท้ายต้นหนึ่งไกลๆนู่นสองต้น ข้างบนนี้ก็เป็นองุ่นหวานนะครับ องุ่นหวานโรงนี้มีสองต้น เราปลูก ไว้สองต้นนะครับองุ่นโรงนี้กับโรงผัก ก็มีผักอยู่ทางนู้น ต่อไปก็เป็นแก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรมีอยู่ ต้นหนึ่ง สองต้นสามสี่ห้าหกประมาณหกต้นนะครับแก้วมังกร ไปชมกันอีกเลย ก็จะมีทุเรียนนะครับนี่ครับทุเรียนต้นใหญ่ ต้นนี้ต้นหนึ่ง แล้วก็มีอยู่อีกต้นหนึ่งข้างหลัง ข้างหลังนู้นต้นหนึ่ง มองไปเห็นแต่ยอด ต้นใหญ่สองต้น ฟักทองเงือกสองใจนะครับ ฟักทองเงือกสองใจนี่ ออกดอกเลื้อยให้เห็นแล้วแต่ยังไม่ได้ทำค้างให้ หญ้าท่วมหมดแล้ว <laughs> ได้มาทำค้างให้เขาขึ้นหญ้าเลื้อยทับหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนโอ้หญ้าเต็มเลย ต้นทุเรียนของเราปลูกใหม่ ต้นทุเรียนน้อย ปลูกไว้สามต้นเราจะทำทุเรียน สามเสริมขา ให้เขาโตก่อน ต้นใหญ่ถ้าเขาโตไม่ถ้าเขาไม่โตเราก็จะไม่ได้ทำนะครับ ต่อไปก็เป็นหน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งโดนไก่เขี่ยอู้ละ ไปก็เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะครับ นี่หน่อไม้ฝรั่งเกิดแล้ว นี่ต้นเล็ก นี่ต้นใหญ่หน่อย ปลูกไว้หลายหลุมอยู่ครับ ประมาณยี่สิบกว่าหลุม นี่แถวนี้ ยาวไปถึงนู่นนี่ต้นนี้ใหญ่แล้วนี่ นี่มาชมต้นใหญ่หน่อไม้ฝรั่งต้นใหญ่ ต้นใหญ่สูงยาวแล้ว พวกอันนี้มากินต้นฟักทองตายหมดเลย ลูกวัวใครมารู้มานี่ เหยียบด้วย หน่อไม้ฝรั่ง อืมหน่อไม้ฝรั่ง หลายต้นนะครับหน่อไม้ฝรั่งของเรา มีโรงเรือน ทำยังไม่ได้มุงพลาสติกนะครับ